Kids with the pumped up kicks, you better run, better run, faster than my bullet. All the other kids with the pumped up kicks, you better run, better run, I'm round my gun.
เอาละฮะก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้นะครับก็เรามาอยู่ช่อง StingyTheGame นะครับ วันนี้นะครับก็เราไม่ได้เจอกันมานานนะมากเลยนะครับ วันนี้ก็เราลืมลงคลิปไปนะฮะช่วงนี้กำลังยุ่งอยู่นะครับ วันนี้นะครับเรามาอยู่ในเกม Roblox นะครับ วันนี้เราก็จะมาเล่น map เอ่อมาเล่น map ร้านพิซซ่านะครับ เราเป็นพนักงานแล้วมาทำพิซซ่านะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเราไปเล่นกันเลยนะครับ เอ่อช่วงนี้นะครับก็ช่วงนี้น่าจะยุ่งๆอยู่นะครับ เดี๋ยวไว้มาลงคลิปอันเดียวก่อนนะครับอ่ะไปเริ่มเล่นกันเลยนะครับอ่ะโอเคนะครับ เราได้แล้วครับรู้สึกว่าเราเป็นพนักงานพิซซ่านะฮะเขาเอาอะไรอ่ะเอาเราเราได้บ้านแล้วนะฮะโอเคครับเรียบร้อยจ่ายเงินแล้วเราก็จ่ายตังค์ไปหมดแล้วนะครับ วันนี้พี่ไม่ค่อยพูดเยอะนะฮะแบบพี่อาจจะพูดมากไปหน่อยนะฮะอุ้ยเรามาเป็นเชฟดีกว่านะทำพิซซ่าเก่งๆเราเอาแป้งก่อนเราต้องการแป้งพิซซ่าอุ้ยแมลงสาบเราต้องเอาทิ้งโอ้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 ยโหหั่นยากมากเอาใส่ทุกอย่างเลยนะฮะ โอ้ย เอาอะไรดีครับ คุณจะสั่งพิซซ่าอะไรดีครับ เขาเอาอะไรอ่ะ เดี๋ยวนะโอ้ยติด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  เนาะไปตอบผิดทั้งนั้น โอ้ย คนนี้เขาจะเอาอะไรอ่ะ เอ่อ อัน อุ้ย ตอบถูกนะฮะ เดี๋ยวเราไปทำดีกว่า เขาบอกเขาเอาพิซซ่าเปล่าๆแล้วใส่ชีสนะฮะ เอาเวนแป้งไม่มี ไป สั่งแป้งมาก่อน มา อุ้ยอุ้ยอุ้ยลั่นลั่นลั่นโหยากเหมือนกันนะเนี่ย ไม่ใช่ให้เรา โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ย เราสั่งไหม โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยมันนางสาบขึ้น ได้นิพพาน โอ้ยกด มันก็เล่นยากเหมือนกันนะ แต่ว่ามันกดไม่ได้ว่ะ โอ้โห โอ้ย อะไรกันนักหนาเนี่ย โอ้โห เล่นยากใหญ่เลย ต้องมาทำแป้งดูนะ มันก็กด เอาเอาเอา โอ้ยแมลงสาบลาม นี่เราช่วยทำงานให้เป็นวะ โอเค เขาบอกเขาจะเอาพิซซ่านี้ด้วยนะ โอ้ยพิซซ่าหล่น โอเคเข้าเตาอบก่อน ส่งไป ไอเวน ไอเดียโอ้ นี่อุตส่าห์สั่งลูกผ้าสั่งพิซซ่าเสร็จแล้วนะ พี่ป้าเอ้ย เฮ้ยใจเย็นใจเย็นตัวเราใจเย็นนะครับ ชีวิตเราก็เป็นอย่างนี้แหละครับ นี่เราทำงานไม่ค่อยเป็นหรอเนี่ย เราจะโดนไล่ออกไหมเนี่ย นี่เราจะโดนไล่ออกไหมเนี่ยแบบเราทำงานไม่เป็นหรอเนี่ย เออ เราสั่งพิซซ่าไม่ค่อยเป็น โอเคครับเดี๋ยวเราจะมาสั่งพิซซ่าอะไรเลยนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวเราจะไปทำพิซซ่าแต่ฉันไม่ได้เป็นเชฟหรอกนะ และพวกเขาหายไปไหนหมดไม่ฉันไม่อยากเป็นเชฟ เรามาทำงานต่อดีกว่า เอา เรียบร้อย รู้สึกว่าเราจะได้ เราได้เงินแค่เจ็ดร้อยแปดสิบสองนะครับ อ๋อข้ออะไรอ่ะ เอาเกิดอะไรขึ้นแล้ว พิซซ่าไหม พิซซ่าหน้าแมลงสาบ พิซซ่าไหมนะครับ เดี๋ยวเราขอเอาเฮ้ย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  ทุกคนมาทำอะไรอยู่ตรงนี้เนี่ยมากวนเราทำไม จะสั่งพิซซ่าให้ลูกค้าเอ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 ้ยกดไม่ได้กดไม่ได้ เปิดประตู โอ้ย โอ้ยโอ้ย โอ้ยไอ้นี่อะไรเนี่ยโอ้ยสั่งพิซซ่าไม่ได้ได้เงินเลย โอ้แกนี่มัน โอ้โหโอ้โหใจเย็นใจเย็นตัวเราเนี่ยใจเย็น ถ้าเราจะสั่งพิซซ่าก่อนนะ ถ้าใครมา ไปเอา สานาพิซซ่า โอ้ย <laughs> แมลงสาบขึ้น แม่งเอ้ย โมโห วิ โอเค คลิปนี้ต้องพอแค่นี้ก่อน เซ็งเป็ดที่เป่งเลย โอเคครับ ก็สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน เจอใหม่คลิปหน้านะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนเจอใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ